คือผมรู้สึกว่าเราเผชิญกับความผิดหวังเป็นนอมไปแล้วในทุกเรื่องฮะ เราไม่เข้าใจเลยว่าคำว่าเศรษฐกิจดีคืออะไร เราไม่เข้าใจเลยว่าคำว่าการเมืองดีมันคืออะไร ผมยังเชื่อว่าปัญหาของใครสักคนในสังคมอะที่อาจจะอยู่แกปอื่นที่ไม่ใช่แกปเดียวกับเราอาจจะอยู่สเปกตรัมอื่นที่ห่างไกลเราเหลือเกินอะถ้ามันคือปัญหาของเขาแล้วและเขาเป็นคนในสังคมของเราอะมันคือปัญหาของทั้งสังคมอยู่ดีเรารู้สึกว่าเราเราเราต้องฟังและเข้าใจปัญหาพยายามเข้าใจปัญหาของเขาให้ได้ซึ่งสิ่งนี้มันมัน require empathy ที่มันสูงมากๆเลยพี่เคนแล้วเราอยู่ในดินแดนในสังคมที่มันมี empathy ต่อกันยากเหลือเกินยากขึ้นในทุกวันมากๆไม่ใช่แค่กับคนอื่นนะพี่กับตัวเองเราบางทีเราก็ไม่ได้ฟังตัวเองอย่างแท้จริงจริงๆว่าเราเรารู้สึกอะไรอยู่
สิ่งที่ผมจะบอกคนรุ่นผมตลอดเวลาว่าเอ้ยอย่าลืมนะเว้ยคุณจะให้เด็กเข้าใจผู้ใหญ่ มันยากนะเพราะว่าเขาไม่เคยโตมาคุณไม่มีทางอายุเท่าผมแต่ผมเคยอายุเท่าคุณฉะนั้น คนเป็นผู้ใหญ่ควรจะเข้าใจความรู้สึกของเมื่อวันที่เราอายุเท่านี้มาก่อนผมก็เคยอายุเท่านี้ผมก็เคยมีความรู้สึกที่เดือดหรืออะไรพวกนี้อยู่ฉะนั้นผู้ใหญ่อ่ะควรที่จะก้มเข้าไปหาผมจะเตือนเพื่อนผมที่เป็นผู้ใหญ่ว่าเฮ้ยอย่าขี้ลืมอย่าลืมวัยอย่าลืมในความฝันในอดีต
พอคุณคิดว่าสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่อ่ะมัน define ทุกอย่างในชีวิตคุณคือคุณทำไม่สำเร็จไม่ใช่ว่าคุณล้มเหลวคือมันคือสิ่งที่คุณสามารถที่จะแยกออกจากตัวตนของคุณได้ว่านี่มันเป็นการทำครั้งหนึ่งแล้วคุณก็เข้าใจว่าเพราะฉันล้มเหลวฉันถึงได้สำเร็จมันไม่ใช่ว่าคุณล้มเหลวนะแต่ว่ามันเป็นส่วนหนึ่งสู่บันไดสู่ความสำเร็จถ้าเกิดคิดอย่างนี้เนี่ยมันจะเริ่มยอมรับว่าชีวิตมันก็อย่างนี้ไม่ว่าจะรุ่นไหนปีไหนศตวรรษไหนทศวรรษไหนประเทศไหนสังคมไหน